ได้เราขับรถเบนด้วยพ่อโรถเบนรถเดียวกับรถเราจริงเลยอ่ะไีเลยใช่ไหนด้ไเหมือนขับรถตัวเองเลยอ่ะนีเล่นของเล่นค้ของเล่นด้วยนะ ไปสิพี่หนุมพาไปค่ะมาเลนไปไหมไปเล่นของเล่นไหคะเล่นเต้นอย่าเต้นสไเดอร์สปายเดอร์สไปเดอร์